เสร็จแล้ว ว่าถึงเรื่องอะไร จะว่าถึงเรื่อง คนเยอะแยะโอ้โห
ก็มาแสดงความยินดีกับหลวงปู่กันครับ
โอ้ นี่จะต้องว่าถึงเรื่องอะไร เรื่องหมอ การที่ข้าพเจ้า มีอายุยืน102 ปีเนี่ยก็เพราะว่า หมอรักษาดี ถ้าหมอรักษาไม่ดีป่านนี้หายไปแล้วตายแล้ว เราก็คิดถึงเรื่องหมอที่รักษาเรานะเช่นหมอศิริราชหมออะไรอะไรเยอะแยะหมด ผู้นำไม่ไหว ขอให้เจ้าพวกท่านทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ธนสารสมบัติสุขทุกประการ ก็ สรรเสริญ สรรเสริญเพลิดเพลินลืมสติ สุขยั่วอารมณ์ให้ เคลิบเคลิ้มหลงไหล สรรเสริญนี่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าคน ต้องสรรเสริญนะ ให้มันมีข้อเท็จจริงด้วย บางคนไม่สรรเสริญเป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลย เราผู้รับคำสรรเสริญ ก็ต้องมีสติ โอ้ย สรรเสริญ เพลิดเพลิน ตนลืมสติ มันทำให้เราลืมสติได้ ฉะนั้นพวกเรา อยู่ที่ไหนนะ เอาแต่เพลิดเพลิน ข้าพเจ้านะ มันไม่ติดอยู่ในสิ่งนี้ ที่อยู่ตรงนี้ไม่สบาย ไม่มีความสุข ก็ย้ายไปวัดโน้น วัดโน้นไม่สบาย ย้ายไปวัดโน้น วัดโน้นไม่สบาย ย้ายไปย้ายมา ก็ถึงเวลาแล้ว มันต้อง ความเกิดแก่เจ็บตาย อายุมันก็มากขึ้น มันจะย้ายไม่ไหวแล้ว มันก็ติดอยู่รางหมันนี่แหละ ไปไม่ไหวแล้ว ขอญาติโยมพิจารณาตัวเอง พออยู่ได้ พออยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้แล้ว เราก็ไม่อยู่ ขอให้พวกเรามีความสุขกายสบายใจเด้อ พุทธังรอดปลอดภัย ธัมมังรอดปลอดภัย สังฆังรอดปลอดภัย